สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องภรณ์ สายทิพย์ ชาแนลนะคะ คลิปนี้เราจะพามาชมนะคะ มะพร้าวน้ำหอมนะคะมะพร้าวน้ำหอมแต่ว่าต้นนี้มันจะมันจะลูกเล็กนะคะลูกเล็กนะคะเพราะอะไรใช่ไหมคะ เพราะว่าเราเอ่อ คือเรายังไม่เคยตัดมันออกมาสักทีนะคะตั้งแต่มันมันเพิ่งจะมี มีลูกปีแรกใช่ไหมก็เลยปล่อยให้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ปล่อยให้มัน ให้มันแห้งเลยนะคะให้มันลูกมันแห้งเลยนะคะนี่นะคะเดี๋ยวดูใกล้ๆ นี่ นี่นะคะ ลูกแห้งคาต้นเลยนะคะ จะลองดูนะคะว่าถ้าเป็นลูกแล้วจะเอาไปทำพันธุ์ได้ไหมนะคะ จะลองดูนะคะก็เลยปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะคะปกติออกมาไม่นานเราก็จะตัดไปไปกินแล้วนะคะแต่นี่ไม่นะคะเราปล่อยไว้อย่างนี้เลย เนี่ยเนี่ยกำลังกำลังจะกำลังจะแห้งก็มีนะคะแห้งไปแล้วก็มีเนาะ นี่นะคะ นี่นี่เห็นไหมคะ เนี่ยนี่ก็แห้งละ ลูกเนี้ยแห้งละ นี่ นี่อีกนะคะ นี่ อันนี้ก็ สามลูก สามลูกก็แห้งไปเรียบร้อยนะคะเราจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้เลยนะคะจะลองดูนะคะว่าเอ๊ะจะทำพันธุ์จะเอาไปทำพันธุ์ได้ไหมนะคะ จะลองดูต้นนี้ต้นเดียวนะคะแล้วก็อีกเอ่อลักษณะหนึ่งนะคะที่เราทดสอบนะคะสำหรับ มะพร้าวต้นนี้นะคะแต่ต้นอื่นเราเราไม่ทำแบบนี้นะคะเราทดสอบดูเพราะว่าเราไปดูนะคะตาม ช่อง YouTube นะคะเขาบอกว่า กิ่ง กิ่งของมะพร้าวนี่ห้ามตัดนะคะห้ามตัดนะคะเราก็เลยลองทำตามนะคะนี่นี่นะคะกิ่งเนี้ยกิ่งที่กำลังโยกโยกอยู่นี่นะคะ เราเราก็จะไม่ตัดนะคะ ต่อจะให้มันมันลงมาข้างล่างเยอะๆหรือรกอะไรประมาณไหนนะคะเราก็จะปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นนะคะต้นนี้ต้นเดียวนะ จะเป็นการทดสอบดูนะคะ ปล่อยมันไว้อย่างนี้นะคะแบบเต็มไปหมดเลยนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ เห็นไหมคะเนี่ย ก็วางละเอียดละกะตามนี้แล้วก็ยังไม่ได้เก็บไปไหนนะคะปล่อยไว้อย่างนี้ให้ให้ร่วงเองนะคะให้ร่วงเองจะดูซิว่า ที่เขา พิสูจน์กันนะคะว่าเออลืมบอกว่าทำไมต้องปล่อยทิ้งไว้ลืมไปลืมบอกตั้งแต่ต้นก็คือ เออเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะเขาว่ามานะคะเขาว่าอย่างนั้นว่า ถ้าเราไม่แกะกิ่งเนี่ยคือไม่พูดผิดเออไม่แกะตัดตัดนะ เพราะต้นอื่นเราเราจะตัดให้เกลี้ยงเลยนะคะมันรกเราก็จะตัดตัดตัดทันทีเลยแต่ต้นนี้เราจะลองพิสูจน์ดูว่าถ้าไม่ตัดนะเขาบอกว่าต้นมันจะเตี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างพิสูจน์ได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็คือต้นนี้เขาจะเตี้ยนะต้นอื่นๆเราต้องใช้ เราต้องใช้บันไดลิงนะคะปีนขึ้นไปข้างบนนะคะไม่ไม่ถึงเนาะแต่ต้นเนี้ยรู้สึกจะเตี้ยกว่าชาวบ้านเขาหรือเปล่าหรือหรือบังเอิญก็ไม่รู้เนาะก็เลยจะพิสูจน์ดูนะคะ ประมาณนี้นะคะเนี่ยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะรอให้จน จนกิ่งเนี้ยกิ่งเนี้ยมันจะ มันมันเหมือนจะหลุดเองเราถึงจะดึงลงมานะคะแต่ถ้ามันอยู่แบบเนี้ยมันแข็งแรงก็ปล่อยมันอยู่แบบเนี้ย ติดต้นไปแบบเนี้ยนะคะแบบเนี้ย เราเราจะไม่ตัดแต่ต้นอื่นเราตัดเรียบเลยนะคะ เกลี้ยงสะอาดเลยนะคะเพราะมันรกอะค่ะมันรก มันกลางมาแล้วรู้สึกรำคาญก็ตัดทิ้งอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เราจะปล่อยให้มันอยู่แบบนี้แหละนะคะ จะทดสอบดูเนาะ ไม่ลองก็ไม่รู้เนาะก็ลองดูแล้วกันสักต้นหนึ่ง แล้วก็จะดูว่า ผลที่แห้งแล้วเนี่ยเราจะเอาไปทำพันธุ์เพาะพันธุ์ได้อีกหรือเปล่านะคะ ผลนี้นะคะเนี่ย แห้งหลายผลมากแล้วล่ะเต็มเลย น่าจะหกเจ็ดแล้วล่ะ ปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะคะ